สวัสดีค่ะ วันนี้พวกเราช่อง GoodDay Organic Farm วันดีๆเริ่มที่การปลูก มีสาระดีๆมาฝากเพื่อนๆกันอีกแล้วนะคะ วันนี้เราจะมาสอนเพื่อนๆนะคะ ปักชำต้นเคลอย่างไรให้อัตราการรอด 100% นะคะ ก่อนที่จะไปเริ่มกัน ฝากเพื่อนๆกดติดตามกด Subscribe เพื่อไม่ให้พลาดข่าวสารและสาระดีๆของช่องของเรานะคะ อันนี้นะคะเป็นเคลที่เราปักชำเมื่ออาทิตย์ที่แล้วนะคะ แล้วก็อันเนี้ยรอดแล้วแน่นอนทุกต้น 100% นะคะ เดี๋ยวอันนี้เดี๋ยวอาจจะทดลองดึงมาให้เพื่อนๆดูสักต้นหนึ่งก็ได้ว่ามีรากแล้วแน่ๆ อันนี้นะคะเห็นได้เลยว่าเป็นกิ่งที่เกิดจากการปักชำจริงๆ อาทิตย์เดียวนะคะ รอดเลยแล้วก็มีรากงอกออกมาแล้วทำยังไง วันนี้เรามีเทคนิคดีๆมาสอนกันไปดูกันเลยค่ะ ค่ะ อันนี้คือต้นเคลนะคะ ต้นเคลที่ปกติจะใช้ในการปักชำอ่ะ เพื่อนๆต้องสังเกตมันจะมีกิ่งแขนงอย่างเงี้ยค่ะ เกิดขึ้นมา เราใช้กิ่งพวกนี้นะคะ ในการปักชำหักมาเลย ง่ายๆ อันนี้นะคะแขนง ก็ใช้วิธีการหักหรือว่าใช้คัตเตอร์นะคะ ที่คมๆ ตัดตรงนี้ออกมาโดยเฉพาะเคลไดโนนะคะ เป็นอะไรที่มีกิ่งแขนงเยอะมาก นี่ก็เด็ดมาเลย ค่ะ สำหรับอันนี้ก็จะเป็นแขนงเคลนะคะ ที่พวกเราตัดมา เดี๋ยวจะทำให้เพื่อนๆดูกิ่งหนึ่งนะคะ อันดับแรกก็คือ ลิดใบที่ไม่จำเป็นออก เพื่อลดการคายน้ำนะคะเอาออกประมาณนี้ แล้วก็ใช้คัตเตอร์นะคะ ที่สะอาดฝานแบบนี้ เหมือนปอกกิ่งพวกคะน้าเหมือนเวลาทำกับข้าวอย่างเงี้ยนะคะ ปอกให้ทั่วเลย เทคนิคที่สำคัญนะคะ เราต้องเฉือนให้เป็น 45 องศาแบบนี้อันนี้ก็เหมือนกันนะคะ ลิดใบออก ให้เหลือไม่ต้องเยอะนะคะ แล้วก็ใช้ตัวคัตเตอร์นะคะ ปอก ให้หมด แล้วก็เทคนิคที่สำคัญก็คืออย่างที่บอกนะคะ ทำให้เป็น 45 องศา ที่เราต้องปอกแบบนี้นะคะ เพราะว่าตัวรากที่จะขึ้นมาค่ะ มันก็จะขึ้นมาจากตรงที่เราปอกมันเนี่ยแหละค่ะ แล้วก็อีกเทคนิคนึงก็คืออย่าใช้มือไปสัมผัสบริเวณนี้นะคะ เพราะว่ามันอาจจะทำให้เกิดการแบบไม่สะอาดนะคะ แล้วก็เน่าตายได้ จากนั้นนะคะเพื่อนๆเตรียมน้ำมาแก้วหนึ่งนะคะ เราจะใช้น้ำยาเร่งรากนะคะ ใส่ลงไปประมาณ 4 หยด แล้วก็เอากิ่งตัวแขนงเคลอันนี้ที่เราจะปักชำนะคะ มาแช่ไว้เป็นเวลา 15 นาทีนะคะ อันนี้ครบ 15 นาทีแล้วนะคะ เราก็จะเอากิ่งเคลที่เราจะปักชำนะคะ มาจากน้ำยาเร่งราก แล้วก็ จะทำการปักลงไปในพีทมอสนะคะ พีทมอสอันนี้เนี่ยก็เป็นสูตรที่เรามีสอนเอาไว้ตอน EP 1 เลยนะคะ เพื่อนๆคนไหนยังไม่ได้ดูเนี่ยก็กดเข้าไปดูได้เลยนะคะ เป็นสาระดีๆที่แบบดีมากๆ เราจะเอาพีทมอสอันนี้นะคะ ใช้กับการปักชำปักไปอย่างนี้เลย ซึ่งพีทมอสอันนี้กับตัว วิธีการเทคนิคต่างๆที่เราบอกนะคะทำให้เคลเนี่ย รอดแน่นอนนะคะ จากการปักชำอัตราการรอดตั้งแต่ทำมาเนี่ยยังไม่มีต้นไหนที่ตายเลยนะคะ ระหว่างที่ปักชำนะคะ สิ่งที่ต้องระวังนิดนึงคือความชื้นของพีทมอสนะคะ เพื่อนๆต้องรดน้ำทุกวันเพื่อให้มีความชื้นนะคะ ไม่งั้นเนี่ยต้นที่เราเพาะเนี่ย อาจจะตายได้ แล้วก็ไม่ต้องกลัวนะคะ สมมุติว่ามันเหี่ยวหรืออะไรอย่างเงี้ย ที่ปักไว้ไม่ตายตราบใดก็ตามที่ยอดมัน ยังไม่แห้ง นะคะ อันเนี้ยรับรองเลยว่าเทคนิคประมาณเนี้ยเพื่อนๆเอาไปทำตามอัตราการรอดเนี่ย 100% แน่นอน เทคนิคดีๆพวกนี้อยากให้เพื่อนๆน่ะลองไปทำตามกันดูนะคะ ถ้าสมมุติว่าทำได้ไม่ได้หรือติดปัญหาตรงไหนเนี่ยสามารถที่จะคอมเมนต์มาคุยกันได้เลย สุดท้ายแล้วก็อยากจะฝากเพื่อนๆนะคะ กดไลค์กดแชร์แล้วก็กดติดตามให้กับช่อง GoodDay Organic Farm ของเราด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ